รก ทีวีติดเอง ล่าผีโปรโตไกส์นะครับ อาจจะเงียบหน่อยล่าท้าผีแบบนี้สไตล์นี้ ดูจากกล้องวงจรปิดอย่างเดียว ลงหลุมแน่ เฮ้ยเฮ้ยพัดลมเปิด เฮ้ยพัดลมติดเองได้ไงวะ ไม่มีไฟแน่นอน อ่าเราไปดูคนนี้จากประเทศรัสเซียครับ ชื่อ Witch hunter ครับผม เราไปดูเรื่องราวกัน วันนี้ ฉันอยู่ในบ้านที่มีผีโปรโตไกส์
Если верить местным жителям.
ถ้าคุณเชื่อ
Они говорят, что этот дом стоит на
เขาบอกว่าบ้านหลังนี้อยู่บนสุสานร้างเก่า ชาวบ้านทั้งหมดเลี่ยงบ้านหลังนี้ แต่อย่างไรก็ตามบ้านหลังนี้กำลังขายอยู่
Обходит этот дом стороной. Есть одна
มีเรื่องหนึ่ง ที่น่ากลัวมากเกี่ยว
очень страшная история про этот дом.
กับบ้านหลังนี้เจ้าของบ้านคนใหม่บอ
Новый владелец этого дома рассказал мне
กว่า มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งมี
с детьми, и еще у них была собака.
เด็กอาศัยอยู่ที่นี่ และพวกเขาก็มีสุนัข เริ่มจากการที่พวกเขานอนหลับในตอนกลางคืน
Что они спали ночью,
และสุนัขเห่าเสียงดังมาก
свою собаку.
สามีจึงออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น
Ему тело.
และเห็นภาพที่น่าสยดสยอง
Собака была мертва.
สุนัขตาย และที่แปลกที่สุดคือสาเหตุของการตายของสุนัข
Что причину смерти
ระบุไม่ได้ ว่า
так и не удалось установить.
เกิดอะไรขึ้นกับสุนัข
Но на этом все не
แต่มันไม่ได้จบเพียงเท่านั้น หนึ่งสัปดาห์ต่อมาลูกชายคนสุดท้องของพวกเขา
закончилось.
ตกลงมาจากชั้นสองของบันไดนี้
Разбивается на
และถูกทุบจนเสียชีวิต ฮะ ตก ตกจากบันไดที่เขายืนอยู่อะครับเพื่อนๆ และถูกทุบจนเสียชีวิต
При этом жена
ในขณะที่ภรรยาของเขาอยู่ข้างๆ
была рядом с ним. Когда приехала полиция,
เมื่อตำรวจมาถึง เธอบอกว่าเธอไม่ได้ เหมือนเธอไม่ได้ทำ ไม่เห็นใคร
полное
แต่มีความรู้สึกมีบางอย่างผลักเขา
ощущение, что его
แต่เธอไม่เห็นว่ามีใครหรืออะไรแล้วสิ่งนี้ก็เกิดขึ้น
девушка.
หนึ่งเดือนผ่านไป
Следующее. Проходит,
ภรรยาที่ตื่นแต่เช้าไปทำงาน ออกไปข้างนอกเข้าไปในบ้านและเห็นภาพดังกล่าว
вставая рано утром на работу, выходит,
สามีของเธอ
лежит в бассейне.
นอนจมน้ำในสระ
После всех этих
จากเหตุการณ์เหล่านี้ผู้หญิงถูกทิ้งให้อยู่เพียงลำพัง และในตอนเย็นของวันเดียวกันตำรวจมาหาเธอเพื่อถามคำถาม
и находит
และพบศพของเธอถูกแขวนคอที่นี่บนบันไดนี้ เอ
ее труп.
อ
Ее тело было повешено вот на этой самой
เจ้าของคนใหม่บ้านหลังนี้กำลังขายมัน เขาซื้อมันมาสองเดือนก่อนตามที่เขาพูดมีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นที่
столб. Ночью
นี่ในตอนกลางคืน
происходит кое-что странное.
เขาจะค้างคืนที่นี่แล้วตั้งกล้องให้รอบบ้าน ว่าดูว่ามีอะไรผิดปกติในบ้านหลังนี้ไหม เริ่มแรกเลยเขาเอาที่ตรวจจับวิญญาณไปตามห้องต่างๆว่ามันมีดวงวิญญาณอยู่จริงๆเปล่า
Что получится? Так, первая комната.
โอ้โห สีแดงนี่คือมีดวงวิญญาณนะ มีพลังงานแรงด้วยนะ เป็นบ้าน มันไม่ได้บ้านร้างนะครับ เป็นบ้านที่เขาขาย แต่มีประวัติที่ไม่ดี เขาเลยจะมาพิสูจน์โปรโตไกด์ สี สีนี้ไม่มี ไม่ ไม่มี โอ้โห ใน ห้องนี้
Здесь кто-нибудь есть?
มีใครอยู่ในห้อง นี่ครับ รัสเซียครับเพื่อนๆ โอ้โห ที่เดินมาตรงนี้ก็มี นี่ในครัว
Есть кто?
บ้านเขาสวยเนาะ โอ้โห นี่ห้องนั่งเล่นปะ โอ้โห นี่ก็มี นี่เป็นเหตุการณ์จริงนะครับ
Такой звук был, как будто кресло сейчас двинулось.
เก้าอี้มีการเคลื่อนไหว อ่านไม่ทันมันเร็วมาก นี่เตียงนอน เตียงนอนมีป่ะ ห้องนอน โคตรลุ้นเลย โอ้ห้องนอนมึงมีทุกจุดเลยใช่ไหมเนี่ย ก็เสียชีวิตยกบ้านนะครับ อ่า หลังจากนั้นเขาก็ไปตั้งกล้องเรียบร้อยแล้ว เขาก็มานอนครับ และหลังจากนั้นเราก็จะมาเห็นในกล้องวงจรปิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นไหม กล้าเนาะ ช็อตแรก ทีวีติดเอง เฮ้ย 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 อะไรอะ เมื่อกี้นี่มีเงา นี่นักล่าผีโปรโตไกส์นะครับ อาจจะเงียบหน่อยล่าท้าผีแบบนี้ สไตล์นี้ ดูจากกล้องวงจรปิดอย่างเดียว ลงหลุมด้วย เดี๋ยวเรามาคุยกันตอนจบคลิปแล้วกัน เราดูกันก่อน อื้อหือ
Камера пишет.
กล้อง กล้องเฮีย โห นี่ก็หยาบเหมือนกันนะเนี่ย
Кто здесь?
ใครวะ เขาอยู่ในบ้านคนเดียวนะครับ เขามาพิสูจน์
Эта ваза упала.
ไอเวนี่แจกันหล่นมา
Такая тяжеленная.
มันหนักขนาดนั้น
Вот откуда был звук.
เสียงมาจากไหน อ่า เรื่องราวมันจะมีประมาณนี้แหละครับ เป็นการล่าผีโปรโตไกส์ครับ จากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในบ้านนะครับ มันจะ เอ่อ หลังจากนั้นเขาก็ไม่เจออะไรแล้ว ช็อตเด็ดก็จะมีอยู่ที่ที่ผมเอามาให้ทุกคนดูประมาณนั้น ที่ ที่ ที่มี ที่มันมีเรื่องราวมีอยู่แค่ตรงนั้น อย่างที่ ที่เขาบอกว่าตอนแรกอะ ครอบครัวแรกเสียชีวิตทั้งบ้านเลยอะ แล้วมีครอบครัวใหม่มาซื้อบ้านก็อยู่ไม่ได้ ตาคนเนี้ยเขาเลยมาขอพิสูจน์ว่าบ้านหลังนี้มีผีจริงๆหรือเปล่า แล้วอย่างที่พวกเราเห็นครับ ไฟเรามาสังเคราะห์ <laughs> เรามาสังเคราะห์ เรามาวิเคราะห์กันครับ เหตุการณ์แรกคือตรงนี้ครับ อันนี้แบบเหตุการณ์แรกคือ เอ่อ ไฟทีวีเปิดเอง แต่ผมข้องใจเนี่ยว่ะ ทุกคนว่ามันเป็นไปได้ไหม มีคนอยู่ข้างหลังอ่ะ อันนี้ อันนี้มอง มองในมุม มุมมองว่าถ้าเขาเฟกนะ ถ้าสมมติเขาเฟกขึ้นมาอย่างเงี้ย มีคนอยู่หลังโต๊ะสนุก แล้วเขารู้มุมกล้องอ่ะ แล้วก็เอาลูกมา อันนี้เป็นไปได้ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นไปได้ใช่ไหม แต่ในบริบทของเขาเขาบอกอยู่ว่าเขาอยู่คนเดียว เขาเป็นนักล่า เป็นนักล่าท้าผีอยู่คนเดียวอ่ะ เนี่ย ก็เป็นไปได้ที่จะมีคนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ขยับเอง และตรงเนี้ย อ่ะ ตรงประตูเนี้ยครับเพื่อนๆดูนี่ อ่ะเนี่ยมันขยับเองอ่ะ ถ้ามีคนอ่ะ มันน่าจะเห็นเงาตรงนี้มา ทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับ ประมาณนี้ครับ ที่นี่คือรัสเซีย ที่นี่คือรัสเซียครับ ผมให้กะโหลกความหลอนคลิปนี้ สี่กะโหลกครับ ผมข้องใจตรงโต๊ะสนุกแค่นั้นเอง มันยังไม่เคลียร์ตรงโต๊ะสนุก ทุกอย่างเป็นไปได้หมด มันอาจจะเกิดขึ้นจริงๆก็ได้ เพราะว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นจริงๆในบ้านหลังนี้ นี่คือรัสเซียครับผมเพื่อนๆ ล่าท้าผีรัสเซีย ก็สนุกอีกแบบหนึ่งนะ ชอบชอบชอบ นี่คือจากอาหรับในช่องช่องหนึ่งใครก็ได้อ่านให้ผมหน่อย <laughs> นี่ชื่อช่องเขาครับ ทุกคนไป search ได้เลย <laughs> ผมไม่รู้จริงๆ ทุกคนไปดูล่าท้าผีของอาหรับกันครับ บ้านเราเรียกผีบ้านเขาเรียกยิน ไปดูกันครับว่าจะสนุกสู้กับประเทศไทยได้ไหม ไปดูกันครับ
لا يضر لكنه ماشي ترى آية للسقوط.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
بسم الله.
شفت؟
بسم الله الرحمن الرحيم.
เอ้ยเฮ้ย
الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء.
อันนี้น่าจะเป็นบ้านร้าง
كشافي شغال، كشافي شغال.
وهو السميع العليم.
ตึกร้างบ้านร้างอะไรเงี้ยเขาชอบไปกัน
حصنت نفسي بلا إله إلا الله. تعال.
وشو؟ ها؟
อื้อหือ
انتبه يا علاء. شوف شوف الدرج اللي هناك،
เฮ้ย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 เอาแล้ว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 
في شيء. ها؟
زين انك معاي، شوف كشافي كيف.
إيه علاء، قلت لك هنا، تكلمت معك هنا، في شيء صار. شوف الظرف هذا علاء وش هو؟
أيضا
شوف اللي داخل، من قلت لك في شيء صار.
هذا
إيه انتبه. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا وش هو؟
لا اله الا الله،
هذا وش هو؟
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพัดลมเปิด
لا اله الا الله،
เฮ้ยพัดลมติดเองได้ไง วะ
لا اله الا هو الحي القيوم،
ไม่มีไฟแน่นอน
لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض.
ورفع صدق. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم
أبو رفعه، أبو رفعه.
ولا يحيطون بشيء من علمه
เฮ้ยของเขาก็สนุกนะเว้ย
إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات
เฮ้ยบ้านเขาก็ไลฟ์สนุกว่ะ
بسم الله الرحمن الرحيم.
والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
أبو رفعه صدق. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. شوف اللي هناك على هذاك وشوف، شوف اللي هناك هذاك هذاك. ادخل الغرفة هذه، ادخل الغرفة هذه. أبو رفعه صدق.
بسم الله الرحمن الرحيم. في صوت هناك. شوف شوف شوف. رفعه. بسم الله الرحمن الرحيم.
لا إله إلا الله، الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
بسم الله بسم الله. أبو رفعه صدق
انتبه انتبه.
عليك. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. لا انتبه.
العلي العظيم
مات شر ما خلق.
ولا يؤوده حفظهما.
أبو رفعه صدق.
استحلفتكم بالله يا من تسكنون هذا المكان، انتبه يا راشد،
انتبه يا علاء.
ประตูมันปิดเปิดเอง
أن تخرجون منه،
بسم الله الرحمن
أن
เฮ้ย ประตูเปิดเอง
الرحيم.
تخرجون منه،
بسم الله.
ว้าว
أبو رفعه.
أن تخرجون منه
เข้าไปดูเข้าไปดู เข้าไปดู
طاعة لله وطاعة لرسوله.
معك دندن يا أبو غانم، دندن. بسم الله الرحمن الرحيم. أبو رفعه.
بسم الله.
อืม
هذا كلمات الله التامات شر ما خلق.
انتبه يا راشد.
العلم وش هو؟ وش هو؟ أبو رفعه.
ก็อีกแบบหนึ่ง นะ
لا هناك في صوت.
ผมว่ามันก็สนุกอีกแบบหนึ่ง
وش هو؟ بسم الله. أبو رفعه. ها؟ أبو رفعه صدق. هذا وش هو؟ انتبه يا أبو غانم، انتبه. رايح والله عني في ظهرك.
احفظها لي يا رب العالمين،
دندن والله عني معك احتزم.
إني استودعتك نفسي،
أبو رفعه
احفظها لي يا رب العالمين.
أبو رفعه. العلم وش هو؟ لا تعال هنا، وش هو؟ ها؟ دندن يا أبو غانم، دندن.
กระจกตกใจเลย
ورفعه. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء.
خلاص خلاص.
أبو رفعه.
قل هو الله أحد،
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
الله الصمد، لم يلد ولم يولد
เฮ้ยเปิดมามียืนอยู่เป็นไง
ولم يكن له كفوا أحد. راشد حبايب قلبي، ربي يسعدكم. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه.
อ่า นี่ครับ อาหรับครับเพื่อนๆ เป็นไงครับ แสดงความคิดเห็นกันหน่อยสิว่า ของอาหรับก็ มันมันมันก็อีกสไตล์หนึ่งนะครับเราเราจะเปรียบเทียบว่าอันไหนหลอนกว่ากันไม่หลอนกว่ากันอันนั้นมันคืออารมณ์ละมันคืออารมณ์ของเราแล้วว่าเราชอบหรือไม่ชอบแค่นั้นเองถ้าเราชอบแล้วก็รู้สึกว่าอันนู้นหลอนกว่าอันนี้หลอนกว่าแต่เราถ้าเราวิเคราะห์ในมุมมองว่ามันก็แตกต่างกันยีนบ้านเขาก็ออกมาสไตล์นี้ผีบ้านเราก็ออกมาอีกสไตล์หนึ่งแต่คลิปนี้ความหลอนก็ผมก็ยังให้อยู่ที่ประมาณสี่กะโหลกครับจากชื่อช่องผมอ่านไม่ออกจริงใครอ่านออกบอกผมหน่อยว่าชื่อว่าอะไร ผมให้สี่กะโหลกครับเพื่อนๆกับการล่าท้าผีของอาหรับครับ